เดี๋ยวรอเขา ครับรถตู้นะครับมาแล้วครับผม ของคุณต๋องนะครับ คุณต๋องเชียงใหม่นะครับ หรือนะครับ คุณจันทรงค์นะครับนวลเป้านะครับ สวยๆเลยนะครับ ผมสีขาวเกียร์ออโต้ครับ ที่ไหนไม่มีรถนะครับ ที่เรามีรถครับผม นะฮะ ตอนนี้กำลังทำการนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับต่างๆ แล้วก็ถอดเบาะนะครับ ที่ไม่จำเป็นนะครับออกนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมส่งมอบครับพรุ่งนี้ครับผม เซลแจ็คนะครับผมที่ไหนไม่มีรถนะครับ ที่นี่มีนะครับผมโตโยต้านครสวรรค์1981นะครับ ครับ สวยเลย ตอนนี้กำลังตรวจรายละเอียดนะครับผม รถเพิ่งลงเลยนะครับ นะครับ นะครับ สนใจอย่าลืมนะครับผมเซลแจ็คจังนะครับ 0828866994 นะครับผม นะครับตรวจความเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ พร้อมส่งมอบนะครับผม ขอบคุณครับ